สวัสดีครับผมไวพจน์ ชาแนล กรีดยางสวนวังซ้งครับผม เทน้ำอีกแล้วพี่น้อง เทน้ำ เทน้ำ มีดที่สามครับเนี่ย มีดที่สาม ไหลเร็วเติบ ไหลเร็วเติบ มีดที่แล้ว หยอดพร้อมกับ หยอดแล้วฝนก็มา เบิ่งดูพี่น้อง ได้กับเสีย สูสีกัน ได้หน่อยหนึ่ง เสียไป ได้ครึ่งหนึ่ง เสียครึ่งหนึ่ง หยอดแล้วแล้วฝนก็มา ก็เลยได้เนี่ย เสียเนี่ย เป็นใยแมงมุม เป็นใยแมงมุมเลย ตกทุกวัน ไหลเร็วน้อยหนึ่ง บ่ได้จวดปานใด แต่ก็ไหลเร็วอยู่ ประมาณหนึ่งพี่น้อง แล่นไปทุกที หาหม่องตั้งกล้องก็ยาก พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง มันหยอด มันบ่ทันแข็ง ก็เป็นแนวนี้ล่ะ เป็นหนังแนวนี้ล่ะ เป็นหนัง เป็นหน้ากาก ย่อยเกือบไปทั่วทีป นี่พี่น้อง ย่อยเร็วอยู่เด้ มับ มับ มับเลยพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ไหลเร็วอยู่ประมาณหนึ่ง เอาพี่น้อง กรีดยางสวนวังซ้ง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ไวพจน์ ชาแนล ให้แหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม